GarminApproachS3 นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมนะครับ ก็ที่เปลี่ยนออกมานี้เป็นรายงานผลหลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็ของเดิมเสื่อมอายุการใช้งานแบตเตอรี่รุ่นนี้เขาเลิกใช้ไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟสถานะการชาร์จ ขึ้นได้ตามปกตินะครับ อันนี้ถอดสายชาร์จนะครับ ก็สถานะการชาร์จก็จะหายไปนะครับ นำไป จับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ การทัชสกรีนนะครับนี่นะฮะสามารถทัชสกรีนได้ตามปกติ นะครับ นี่นะฮะ สามารถทัชสกรีนได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าเต็ม 100% นะครับนี่นะฮะ ก็ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์ตรงนี้ลูกค้าก็ ให้ทางร้านสั่งสายนาฬิกาให้ด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ตกรุ่นไปแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ลูกค้าไปติดกาวมา ก็เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนสลักนะครับ แล้วก็สายนาฬิกาใหม่ ก็ขอบคุณมากนะครับร้านร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไรGarminแท้ 100% นะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็ต่อสายชาร์จนะครับ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ